ได้แล้วไป ครับก็สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่บริจาค วันนี้มีข้าวโพดนะครับ ที่บริจาคอาหารเป็ดนะครับ ของศูนย์ปฏิบัติธรรมทองสวรรค์นะครับ บ้านหันเสรภูมินะครับ ของคุณพ่อวิจารณ์อินทรักษ์มานะครับ วันนี้ดูนะครับ เราจะเริ่มกันที่ข้าวโพดครับ ข้าวโพดก่อนเลย ข้าวโพดแล้วก็ หัวอาหารนะครับ หัวอาหารครับ วันหนึ่งนะครับ ประมาณ เกือบ5 โลนะครับ ตอนนี้เป็ด22 ตัว ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราครับ กินเก่งมากครับ ก็ขอบคุณไปยัง ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุงป้านะอาเจมิสนะครับ สายคุณพ่อวิจารณ์อินทรักษ์นะครับ คุณพ่อได้โอนเงิน นะครับ มาให้ซื้ออาหารเป็ดนะครับ แล้วก็ อาหารไก่แล้วก็มีอาหารหมานะครับ ขอบคุณมากมายขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยครับ วันนี้ฝากไว้ด้วย713ครับ หางเดียวโดดๆชอบตามนะครับ ไม่ชอบสวนหนักๆครับ จบก่อนคลิป